ครับมื้อนี้ก็มาได้มาทำบุญนะครับก็ขอพรมาโคราชแล้วก็ต้องมาขอพร อยู่วัดที่โคราชครับ วัดอีหยังครับพี่โอมครับ
วัดสารลอยครับ
อร่อยนะครับ
เฮาเฮาสายมูเนาะ
แม่นครับ
เฮาสายมูอยู่แล้วก็เลยมาไหว้พระ
อืม
นะครับพระแสดงว่าไหว้พระ
ครับผม
ครับผม
เสร็จ
คาดว่ารายได้นี่สิเกินสองร้อยล้านบ่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ หมื่นล้านแล้วนะตอนนี้
ว้าว
ไม่ไม่จักสองร้อยบ่
ตอนนี้แถบอีสานน่าจะหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านละตอนนี้
โอเคครับกะต่อไปเดี๋ยวกะจะไป อ่าสักการะขอพรย่าโมเนาะครับเนาะกะติดตามไปเบิ่งครับมื้อนี้เซอร์ไพรส์ลงที่ โคราชครับ
ตอนนี้เราอยู่โคราชครับอยู่เอ่อ อนุสาวรีย์แม่ย่าโมนะครับเนาะมาไหว้พากันมาไหว้ ขอพรเพิ่นนะครับให้เรา เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ให้พ้อพี่พ้อน้องหลายๆ ให้ประสบความสำเร็จสุผู้สุคนนะครับ ครับผม
อันนี้มาไหว้ย่าโมแล้วครับแล้วเราสิไปไสต่อครับป๋า
อ่าแล้วนี่เราก็ไปโรงหนังครับ ไปหาพ้อพี่พ้อน้องอยู่หั้นหลายๆคนนะครับเนาะมาพ้อกันเด้อครับเด้อ
มาส่งผมอีกให้เด้อ มันมีสามชั้นหมดแล้วแม่นบ่
มื้อนี้อยู่ไสครับอ้ายตอนนี้
อยู่อ่า คาดโล
ไงโพด
โคราชเฮ้ยบ่แก่แน่นอนซั่นล่ะคันบ่ได้อยู่เชียงรัง <laughs> หมู่บ่อยู่ ครับผมก็อยู่โคราชครับ เอ่อเดอะมอลล์เดอะมอลล์โคราชนะครับผมก็ มามามาเซอร์ไพรส์โรงหนังคือเก่าครับอยู่เดอะมอลล์ก่อนมื้อนี้อยู่โคราชสามที่นะครับผมจะเป็นเดอะมอลล์ เทอร์มินอล แล้วก็เซ็นทรัล นะครับผม เราเจอกันครับแต่ว่าผมขออนุญาตไปนอนก่อนผมบ่ไหวแล้ว <laughs> ผมครับ
โอ้ยป่านดีเจไอ้หนุ่มชุมชนไอ้หนุ่มชุมชน
สวัสดีค่ะ
ครับผมน้องฝึกงานไทบ้านครับที่เป็นรุ่นรุ่นไหนครับ
รุ่นเจ็ดค่ะ
เจ็ดครับผมเป็นไงครับไปเบิ่งสัปเหร่อมายังครับ
ดูแล้วค่ะ
ครับเบิ่งเอ่อเบิ่งจบรู้สึกจังไดครับ
ดีดีมากขอพูดในฐานะคนที่ติดตามหนังไทบ้านตั้งแต่ภาคแรกเลยนะคะเพราะว่าแบบรอสัปเหร่อมานานมากตั้งแต่มีแบบมี spoil ตั้งแต่ไทบ้าน สองจุดสอง เลยค่ะแบบรอมานานมากคุ้มค่าสุดๆที่แรกแบบเฮ้ยไปดูวันหลังดีกว่าแต่แบบรอไม่ไหวก็เลยมาดูตั้งแต่วันแรกเลยแบบดีมากคือหนังไม่มี dead air เลยคือดีสุดๆใครที่ชอบแบบพวกแบบพิธีกรรมอะไรเงี้ยคือหนังเรื่องเรื่องนี้แบบตอบโจทย์ด้วยแล้วก็หนังให้อะไรหลายๆอย่างมากค่ะแล้วก็แบบมันเป็นหนังไทยที่เปิดโลกอีกแบบอยากให้ทุกคนมาลองดูค่ะอาจจะแบบติดใจเลยก็ได้นี่ผู้กำกับเราสุดยอดอยู่แล้ว ลองมาดูค่ะอยากให้เปิดใจดูค่ะมันดีมากจริงๆแบบชอบมาก
เชิญชวนนะเชิญชวน
เชิญชวน
คนที่ยังไม่ได้เบิ่ง
ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะแล้วก็กลัวที่จะดูอยากบอกว่าคุ้มค่าที่จะลองดูเพราะว่าแบบบางคนก็แบบบอกว่ากลัวไม่กล้าไปดูแต่จะบอกว่าหนังดีมากจริงๆคุ้มค่าที่จะแบบเออไปดูลองไปดูเถอะเสี่ยงไปดูเถอะถึงจะน่ากลัวถึงแค่ไหนก็ไปดูเถอะคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
มวนบ่ครับมวนอยู่บ่ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อครับถ่ายรูปครับขออนุญาตถ่ายรูปเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อชิลลี่ค่ะ
หลังจากเบิ่งสัปเหร่อรู้สึกจังไดครับ
ม่วนค่ะแบบหนูนั่งฮ้องไห้เอาน้ำตาไหลเลยม่วนอีหลีค่ะ
มักตัวละครไหนที่สุดในเรื่อง
มักทุกโตค่ะ เพราะว่าเล่นดีกันทุกคนค่ะ
เอ่อคะแนนเต็มสิบให้จักคะแนนครับ
ให้สิบเลยค่ะ
ครับขอขอสามคำให้แก่เรื่องสัปเหร่อหนะครับ
ม่วนอีหลีค่ะ
อ่าผมชื่อน็อตครับ มาจากอำเภอโชคชัยครับ
หลังจากเบิ่งสัปเหร่อแล้วรู้สึกจั่งใดครับ
อ๋อ มีความสุขมากเลยครับบ่คิดว่าสิเจออ้ายนำครับ แบบทีมงานก็บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ตอนท้าย ผมก็คุยกับเพื่อนนะครับว่า มันสิอ้ายสิมาบ่ผมก็ลุ้นแล้วพอผมหันมาบอกเพื่อนว่าอ้ายสิมาบ่วะอ้ายก็ออกเดินย่างออกมาผมแบบโอ้โคตรดีใจเลยครับครั้งแรกเลยครับที่แบบมีความสุขขนาดนี้ครับ
หมานได้นี่
หมานมากหมานเลยครับ
คะแนนเต็มสิบให้จักคะแนนครับ
โอ้สิบสามสิบสี่เลยครับให้มากเลยครับผมภูมิใจมากเลยครับ
ขอสามคำให้กับสัปเหร่อหนะครับเรื่องนี้
มันสุดยอด โอ้ยสี่
เอาไหมเกินเกิน
<laughs> ม่วนอีหลี <laughs> อ่าอยากให้มาเบิ่งเยอะๆครับ สนุกมากเลยครับ มีแบบทั้งเศร้าทั้งน่ากลัวทั้งตลกครบทุกอารมณ์เลยครับผม
ชื่อโบนัสค่ะ
ได้เบิ่งสัปเหร่อยังครับ
ยังค่ะ แต่ว่ากำลังจะดูรอบต่อไปเนี่ยค่ะ
คิดว่าเรื่องสัปเหร่อนี่เป็นหนังแนวใด
หนังผีไหมคะ <laughs> คิดว่าน่าจะหนังผีตลกตลกค่ะ
ที่นี่ผมอ่าเป็นคำถามที่แบบคนเพิ่นได้เบิ่งและสำหรับคนบ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
เจ้าย้านความตายบ่
กลัวค่ะ
เพราะหยังครับ
กลัวยังไม่ได้บอกบอกรักคนที่ยังรักอยู่อะค่ะ
ชื่อเฟรมครับ
หลังจากเบิ่งสัปเหร่อแล้วนี่รู้สึกจั่งใด
รู้สึกสนุกดีครับ แล้วก็มีตลกแล้วก็ปนเศร้าไปด้วยครับ
คะแนนเต็มสิบให้จักคะแนนครับ
ให้สิบเลยครับ
ขอสามคำให้กับหนังสัปเหร่อหน่อยครับ
สนุกมันฮา
ผมอยากให้อ้ายชักชวนอันนั้นคนที่ยังบ่ได้เบิ่งเรื่องสัปเหร่อหน่อยครับ
ก็ชวนให้ดูนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีครับ
เสร็จจากนี้เฮาไปเอ่อเซ็นทรัลบ่แม่นบ่แล้วเฮาเหลือเซ็นทรัลกับไอ้เทอร์มินอลแม่นแม่นไปหาพี่น้องอยู่พุ่นครับบัดนี้เฮามาเดอะมอลล์ก่อนพี่น้องก็ล้นหลามครับ
ฝากหนังหนะครับป๋า
อ่าฝากพี่น้องโคราชนะครับ มาเบิ่งหนังกันหลายๆครับ หนังบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับ มีครบรสเลยครับ ทั้งสุขเศร้าเหงารักตลกเนาะคุ้มค่าบัตรแน่นอนครับ
พี่ครับพี่พี่จะดูหนังฝรั่งจริงๆเหรอครับ
ดูหนังฝรั่งพี่ ดูดูดูให้สองรอบเดี๋ยวผม
ถ้าบนโลกนี้มีหนังฝรั่งกับสัปเหร่อพี่จะเลือกดู
หนังฝรั่งพี่
บักดง บักดงมานี่ แล้วจะเบิ่งหนังฝรั่งนี่
คันเป็นกูกลัวเบิ่ง
เอา โอเคครับเป็นกูกลัวเบิ่งบักดงวะ
ครับกะ <laughs> ครับ สวัสดีพี่น้อง
รอบที่แปดร้อย
รอบที่แปดร้อยชาวโคราชทุกคนนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ทุกเฮาก็ได้มาออนทัวร์
อ่า
เรือไผ่โล่ง
เทอร์มินอล twenty one
ครับกับมื้อนี้กับในโคราชทั้งเบิดเลยใน
ใช่
โคราชทั้งเบิดเลย
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์ของแม่พี่น้องให้การต้อนรับดีแห้ง
ใช่มากมากหน้าหลายตา
อ่า
ท่วมท้น
อืมแต่ละลงกัน
เต็ม
ค่อนข้างจะลอยหล่อ <laughs> สองสามคนเนี่ย
เฮ้ยนั่นนั่งจบแล้วไปขั้นเฮ้า
ค่ะชื่อหนูนานะคะ วันนี้ก็ได้มาดูหนังสัปเหร่อค่ะ ก็สนุกแล้วก็หลากหลายอารมณ์ค่ะ แล้วก็กลัวมากค่ะ ค่ะสนุกดีค่ะ ขอให้มาดูสัปเหร่อนะคะอ่าให้ให้ร้อยเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ
ค่ะชื่อป่านนะคะ
ชื่อฟีฟ่าครับ
สนุกมากค่ะ ปกติแล้วตามเส้นหลังอยู่แล้ว ตามไทบ้านอยู่แล้วค่ะ ก็เลยชอบ ก็เลยมาดู
ก็ตลกดีครับผม
สนุกแล้วก็ร้องไห้
ปนๆกับน่ากลัวนิดนึงครับตื่นเต้นครับ
ร้อยเต็มเต็มสิบไปเลย
เอาล้านเลยได้ไหมครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็มาดูได้นะครับ สนุกจริงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเนยนะคะ ก็ชอบมาก ๆ เลยค่ะ ยิ่งตอนผีออกมาตอน jump scare นะ คือแบบน่ากลัวมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ชอบนักแสดงทุกคนเลยหล่อกันมาก ๆ ทุกคนเลย เอ่อ ให้เกินสิบเลยค่ะ น่ากลัวมาก แล้วก็ชอบมาก ๆ ค่ะ ก็มาดูเยอะ ๆ นะคะ เรื่องสัปเหร่อเข้าแล้วค่ะในโรงวันนี้ค่ะ
ค่ะสสวัสดีค่ะ ชื่อครีมนะคะ ดูแล้วค่ะ ก็สนุกมากเลยค่ะ เป็นหนังผีที่ให้ข้อคิดเยอะมากเลยค่ะ แบบมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนหนังผีแบบเรื่องอื่นๆ แต่มันเป็นหนังผีที่ให้ข้อคิดเยอะมากเลยค่ะสิบเต็มสิบเลยค่ะ รอไทบ้านสามอยู่ค่ะ ดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนค่ะ
หลังจาก
สนุกมากค่ะ นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
เต็มสิบให้กี่คะแนน
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ
ขอสามคำให้กับเรื่องสัปเหร่อ
สนุกมาก
เชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ดูเรื่องสัปเหร่อ
ก็อยากให้คนมาดูเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นหนังที่ดีมาก แล้วก็ได้แง่คิดหลายอย่าง แล้วก็รู้เรื่องที่เรื่องรู้เรื่องสัปเหร่อที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูแบมบี้ค่ะ อายค่ะ มิวค่ะ
หลังจากดูจบรู้สึกยังไง
อ๋อ หนูร้องไห้ค่ะ
หนูร้องไห้
สนุกมากเลยค่ะ
เต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ร้อย
ร้อยไปเลยค่ะ ล้านเต็มล้านไปเลยค่ะ
ขอสามคำให้กับหนังสัปเหร่อ
โคตรดีเลย
ที่เชิญชวนคนที่ยังไม่ดูหนัง
อ่าอยากให้ทุกคนมาดูนะคะ ไม่อยากให้พลาดสิ่งดีๆ สนุกมากเลยค่ะ
ครับผมชื่อแบงค์ครับ
ความรู้สึกหลังจากดูสัปเหร่อ
ดีครับสนุกดีครับผม รอติดตามอีกครับ ถ้ามีอีกรอชมอีกครับผม
รอติดตามไทบ้าน
ใช่ครับผม
เต็มสิบให้กี่คะแนน
ก็สิบไปเลยครับ สนับสนุนกันครับ
ขอสามคำให้กับหนัง
สุดๆเลย อ๋อมาดูหนังเรื่องสัปเหร่อกันเยอะๆนะครับผมสนุกครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ เฮ้ย
ไปขอถ่ายรูปเลยนะครับเด้อ
มวนบ่ครับพี่น้องมวนบ่ มวนกับโป๊เปอร์นะครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ เอาอย่างนี้ได้ไหมขออนุญาตนะพี่น้องชาวโคราชของเราต้อมตอมเข้ามาได้ไหมขออนุญาตถ่ายรูปกันเลยเด้อครับขออนุญาตถ่ายรูปนักเด้อพี่น้องมามามาแต่สำหรับใครที่อยากไปย่างขอเตียงนะครับอยู่ที่เพจขอเตียงนะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับขออนุญาตใครที่อยากถ่ายรูปไปถ่ายรูปด้านนอกนะครับผมนะ
อ่า วิดีโอเลย สาวเจ้ามาลังมาเดียว
ครับสำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีที่อ่าคนโคราชนะครับให้การต้อนรับบักอย่างดีเลยครับ ไปแต่ละหม่องกับคนหลาย คนให้กำลังใจหลายแล้วก็ชื่นชมหนังหนังสัปเหร่อครับกะกะฝากไว้นำเด้อครับสัปเหร่อเข้าโรงแล้ววันที่ห้าตุลาคมนี้กะกะไปได้ครับกะอยากให้ไปเบิ่งกันหนังอีสานคนบ้านเฮาครับกะเดี๋ยวการออนทัวร์ของเฮามื้ออื่นเดี๋ยวสิไปบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับพ้อกันนะครับชาวบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับสำหรับโคราชมื้อนี้ม่วนแฮงคนหลายครับสวัสดีครับ